สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หนึ่งคันดวลกันเลยครับ แซกจอดแถวนี้ละมั้ง จอดแถวนี้ละมั้ง เออให้กระตุกง่ายๆอ่ะ รถเดี๋ยวไปไอ ทำ แบตเตอรี่ใหม่ก่อนซื้อแบตเตอรี่ใส่ใหม่ ต้องกระตุก ทุกวันครับ อ่ะ แซมรับหน้าที่ขับเหมือนเดิมครับ วันนี้ตักลูกรางวันที่สอง เมื่อวานจมอยู่ตรงนี้แหละ เราก็เลยไม่กล้าเข้าไปครับเดี๋ยวมัน เกิดความเสียหาย เดินไปนิดนึง ประมาณสามร้อยเมตร อันไหนที่มันเกิดความเสียหายเราอย่าไปฝืนมันครับ อ่ะลงเลย ฝนตกครับเมื่อวานแต่บ่อนี้สบาย ตกยังไงก็วิ่งได้ ตรงไปเลยก็ได้เดี๋ยวไปกลับรถอยู่นู่น ตรงไปเลย โอ้ยสะดุดสะดุด ไป แท็กเปื้อนโคลนอีกแล้ว งานใหญ่อีกแล้วงานนี้ หกล้อมาคันเดียวครับ อ้าวเจ้านมเย็นก็มาแล้วครับโอ้มาแต่เช้าเลยปกติเราเที่ยงทำนะ โอ้สวัสดีครับ เอ้าไม่ได้มาขับอ่ะ
มาเทน เขาวันหนึ่งครับ
ว่าแทนเขาวันหนึ่ง จันเกาะครับ เกาะแกะ ไปเลยวิ่งได้อยู่แล้ว ต้องทำเยอะ มีแต่รถแรงๆ อุ้ย โยบเลยอะเดินเมื่อกี้ ลูกรังสวยๆครับ สวยมาก เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มาแล้วครับสองคัน ถอยมาถอยมา เดี๋ยวให้ดินด่วนฉลองก่อนเลย เจ้านี้ก็เคยซื้อหกล้อมาแล้วครับ แต่ว่า ไม่ผ่านไม่ผ่าน ก็เลยปล่อยไป ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับใครที่จะ ยึดอาชีพหกล้อดั้ม เห็นว่า โอ้ยเช็คเงินมาแล้วมันได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับอย่าคิดนะ <laughs> คิดแล้วคุณจะเสียใจครับ ต้องศึกษาให้ดีๆก่อน จันเกาะ เที่ยวแรกของวันนี้ครับ ปกติเราจะทำงานตั้งแต่หกโมงเช้านะ อันนี้เขาขออ่าแปดโมง จัดไปครับ คนแจกตั๋วไม่ว่าง ใส่แบบเรียงเรียงไปเลย ลูกรังค่อนข้างจะหนาครับ โอ้ใส่ยัดอย่างเดียวเลย โรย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 เอา ไม่ต้องยัด โรยโรยเอา เอองั้นแหละ ไป เขาเรียกว่าใส่ดินแบบประหยัด อือจมแน่นอนกันนี้ โอ้ยปลอดภัยครับ อือตรงนี้ไหม ยึบ โอ้ โอเคผ่าน